สำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่จังหวัด RAYONG กันบ้างค่ะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาใช้โปรโมชั่นทางการเงินดีๆ ที่น่าสนใจกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของงานมหกรรมการเงิน Money Expo RAYONG ค่ะ ได้รวมโปรดีที่สุดแห่งปีเอาไว้ที่นี่แล้วล่ะค่ะ คุณภาคณีวิริยรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยค่ะว่า วารสารการเงินธนาคารจะจัดงานมหกรรมการเงิน RAYONG ครั้งที่ 7 Money Expo 2025 RAYONG ในวันที่ 5-7 กันยายน 2568 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล RAYONG ภายใต้แนวคิด Resilient Wealth การสร้างความมั่งคั่งทางการเงินแบบยืดหยุ่น เพื่อความยั่งยืน รองรับการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ โดยงานนี้นะคะมีโปรโมชั่นทางการเงินที่หลากหลายค่ะ ที่น่าจับตาก็คือสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% นานถึง 3 เดือน และยังได้ดอกเบี้ยปีแรกลดลงอีก 0.25% ต่อปีทรัพย์ NPA ทำเลดีทั่วประเทศนำมาลดราคาพิเศษสูงสุดถึง 70% สินเชื่อธุรกิจ SME วงเงินสูงสุด 100 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยต่ำ สลากออมทรัพย์ที่ทำให้คุณได้ลุ้นโชคใหญ่ได้ทุกเดือน สินเชื่อรวมหนี้เพื่อจัดการหนี้เสียดอกเบี้ยต่ำพิเศษ 3-5% ผ่อนได้ยาวถึง 10 ปี ประกันภัยนะคะที่ให้เงินคืนสูงถึง 8% ทุกปี และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่อย่างทองคำแท่ง iPhone 16 Pro Max Samsung Galaxy S25 รวมถึงสัมมนาการลงทุนแบบฟรีๆ ทั้งหัวข้อลงทุนให้มันครบทุกเครื่องมือ Stock Future Option สแกนหุ้นด้วย MT5 ภายใน 1 นาที จากแก๊งซีซ่าพาซิ่ง 5-7 กันยายนนี้ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล RAYONG ค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ 5-7 กันยายนนี้ค่ะสำหรับ Money Expo RAYONG นะคะ งานนี้ห้ามพลาดย้ำว่าโปรโมชั่นทางการเงินที่ดีที่สุดแห่งปีต้องงานนี้เท่านั้นเลยค่ะ